ไปเหมือนกันครับทีมชาติมาเหมือนกันพี่โดมก็สวยเหมือนกันไปเหมือนกันครับผม เอา เอายังได้อยู่ครับ ส้นมาเหมือนกันครับ เอาคืนครับคืนไปคืนกันมาครับ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ เออสวัสดีสวัสดีครับ สวนกันอีกครับเออโต้กันอีกเอา โต้อีกครับเอาพี่ต้นสมรเอาไปอีกครับ เออโต้กันเออเอาอีกครับเออแต่ก็ออกครับผมเป็น แต้มเก้าต่อสิบเอ็ดครับ โต้ไปครับเอาลูกนี้ทันไหมยังทันอยู่ครับเอาโต้ไปครับ อ๋อยังทันอยู่ครับ เอายังได้อยู่ครับสวนด้วยหยอดเอาไป สวนกันดีครับเอาอันนี้นะครับมันแน่นอนเอ้ยเอ้ย เอาเลยครับเอ้ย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 ฝั่งทีมชาติได้แต้มนะครับผมเหลี่ยมนี้แต้มสิบสิบเอ็ดครับ เสิร์ฟส้นไปแล้วสวนมาเอาสวนไปอีกครับ สวนมาครับหยอดสวนไปอีกครับสวนมาอ้าวพี่ต้นอ้าวตั้งขึ้นสวนไปอีกทีครับ อ้าวสวนมา แล้วก็ออกครับผม คู่นี้ชิงเงินรางวัลสามหมื่นบาทนะครับ สิบต่อสิบเอ็ด สวนมาครับสวนไปอีกที สวนอีกอ้าวพี่โดมตั้งแล้วครับเริ่มตั้งเล่นสวนไปอ้าว แล้วก็ดีครับผม สิบสองต่อสิบเอ็ดครับ โตมาครับพี่โตต้นโตไปโตมาอ๋อนะครับ สิบสามต่อสิบเอ็ดครับ เสิร์ฟไปที่เดิมอีกครับผมอ่า เอาแล้วครับ ไต่แล้วครับผมเอา เอาตรงนี้ตั้งขึ้นไปจัดไปครับผมพี่ต้นสมพรบอกจัดไป ไปแล้วครับผมเอา สวนไปอีกทีครับพี่ต้นวิชาญเอาสวนมาพี่ต้นสวนไปอีกครับเอา เอา สวนไปเอาตั้งขึ้นก่อนสวนไปอีกทีครับเอาเอาสวนไปอีกสวนไปอีกที สวนไปอีกทีเอาสวนกันอีกครับ สวนไปอีกเอา สวนอีกทีเอาใครจะไปใครจะอยู่ใครจะไปเอา สวนไปอีกเอาเออเออสวนอีกที เอายังได้อยู่ครับเอา เอายังไป ได้โอ้โห
ส่ง เอ็ดต่อสิบสาม
สิบเอ็ดต่อสิบสามครับ พี่ต้นสวนไปอีกทีครับ สวนกันไปอ้าวพี่โดมเสียนะครับทำเสียเองนะครับสามต่อสิบเอ็ดครับพี่ต้นสมพรเสิร์ฟ สวนไปอีกทีครับพี่โดมก็ยังสวนมาพี่ต้นสมพรสวนไป อ้าวสวนไปอีกครับ สวนไปอีกทีสวนอีกตั้งคืนก่อนสวนไปแล้วครับ เอายังมาอยู่ไหมครับแล้วก็ออกครับผม
ก็ออก แต้มสิบเอ็ดต่อสิบสาม
สิบเอ็ดต่อสิบสามครับ เสิร์ฟโซนใจหาพี่ต้นสมพรพี่ต้นสมพรสวนมาตั้งคืนแล้วเริ่มมีตั้งแล้วพี่โดม อ่า ยังมาอยู่นะครับสวนไปสวนไปสวนมาอีกฝั่งนู้นก็สวนมาครับสวนมาเหมือนกันครับเอาสวนกันไปสวนกันมาครับ ยกขึ้นเอาตั้งขึ้นยังสวนได้อยู่เอา เอา เสียแล้วครับผมพี่โดมตั้งเสียเองนะครับผมลูก
สามต่อสิบเอ็ด
สิบสามต่อสิบเอ็ดครับพี่ต้นสมพรเสิร์ฟอีกแล้ว สวนไปสวนกันไปสวนกันมาเอาสวนไปอีกครับ สวนไปอีกครับ สวนไปอีกครับผม ตั้งขึ้นก่อนสวนไปเหมือนกันครับพี่โดมครับสวนอย่างเดียวครับตอนนี้พี่ต้นสมพรก็สวนครับ ยกไปพี่ต้นตั้งก่อนสวนไปได้แต้มครับผม ลูกนี้โอ้โห
นักกีฬาแต้มเดียวเกม สิบสี่ต่อสิบเอ็ด
สิบสี่ต่อสิบเอ็ดครับเสิร์ฟไปแล้วขวาสุด เกมไหมครับสวนไปอย่างนี้ สวนไปอย่างนี้ยังมาอยู่สวนไปออกไหมครับ แล้วก็ออกครับผม
สี่
สิบเอ็ดต่อสิบสี่ครับ สวนมาแล้วครับ เริ่มตั้งแล้วไปขวาอ้าวสวนมาอยู่ ยังสวนได้อยู่ครับสวนมา อ้าวสวนได้อยู่ครับ อ้าว หยอดยังทันอยู่อีกเอ้าสวนเข้าไปเอ้าเอ้ามาอีกครับไปอีกเอาเอาเอาคืนไปเอาเอาคืนมาคืนไปเอาทำอ่าเสียแล้วครับผม สิบสองต่อสิบสี่พี่โดมเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปให้พี่ต้นสมพร ก็อย่างนี้ออกครับผม ครับแต้มตอนนี้สิบสามต่อสิบสี่นะครับแล้วก็เกมสิบห้านะครับท่านผู้ชม แต่เป็นเหลี่ยมแต่ตะกร้อเป็นฝ่ายพี่โดมเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับสามต่อสิบสี่ เสิร์ฟไปซ้ายสุด ยังมาอยู่นะครับ โซนยกขึ้นขึ้นสวนไปอย่างนี้ทันไหมครับพี่โดมยังทันอยู่สวนมาอีกครับ สวนไปอีกสวนคืนไปเอาเอาคืนไปเอา ฝั่งนู้นบอกมีไม่เกมพันหนึ่งครับ
นักกีฬาพร้อม นักกีฬาแต้มเดียวเกม สิบสี่ต่อสิบสาม
สิบสี่ต่อสิบสามพี่ต้นสมพรเสิร์ฟอีกลูกครับ สวนมาสวนไป สวนมาสวนไป สวนมาแล้วเอาคืนไปไหม เอาคืนไป นี่ก็เอาคืนไปเหมือนกันเอากลางก่อนเอาคืนไป เอาแล้วก็เกมนะครับผม ผลการแข่งขันนะครับทีมชาติไทยเอาฝ่ายชนะไป ด้วยสกอร์สิบห้าต่อสิบสามนะครับพี่ต้นวิชาญกับพี่ต้นสมพรนะครับเอาชนะพี่โดมกิ่งแก้วไปด้วยสกอร์สิบห้าต่อ